หนึ่งนะครับ อันนี้ก็น่าหดหู่นะครับ เรื่องของสุนัขที่เจ้าของเลี้ยงเอาไว้ สุดท้ายเจ้าของกำลังกลับบ้าน และปรากฏว่ากัดพ่อของเจ้าของบ้าน เสียชีวิตด้วยนะฮะ เพราะกัดโดนเส้นเลือดใหญ่คาดว่าเลือดไหลไม่หยุด เจ้าหน้าที่ตำรวจทัพทันที่อุทัยธานีรับแจ้งจากโรงพยาบาลนะครับ ว่ามีเหตุผู้ถูกสุนัขกัดจนเสียชีวิต ไปตรวจสอบนะครับ คุณปลั่งกุสุโมทนะครับ อายุเจ็ดสิบปี ประสานตำรวจหนองพักหนองขยางมาร่วมชันสูตรเพราะพื้นที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองขายาง ตรวจสอบพบบริเวณข้อมือด้านขวาและที่ข้อศอกด้านซ้ายเป็นบาดแผลฉกรรจ์
แล้วแยกเขี้ยว
ลักษณะถูกสุนัขกัดจนจมเขี้ยว แพทย์โรงพยาบาลทับทันระบุในเบื้องต้นว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตจากการเสียเลือดมาก
รู้ไหมนะว่ากัดเจ้าของ
เพราะถูกเขี้ยวสุนัขกัดไปตัดโดนเส้นเลือดใหญ่ทำให้เสียเลือดไม่หยุด และเสียชีวิตก่อนจะถึงโรงพยาบาลทับทันแล้วนะครับ คือมาถึงเนี่ยแพทย์พยายามจะปั๊มหัวใจแต่ไม่สามารถช่วยได้ทัน สอบถามลูกชายนะครับ คุณสำเริง เล่าให้ฟังนะครับว่าบ้านหลังนี้อาศัยกันสามคนก็คือมีคุณสำเริง มีลูกสาวคุณสำเริง แล้วก็มีคุณพ่อก็คือคุณปังอายุเจ็ดสิบ ก่อนเกิดเหตุลุงปลั่งกำลังถางหญ้าบริเวณหน้าบ้านใกล้กับที่สุนัขนอนอยู่และถูกล่ามโซ่
เอาทำไมไม่อยู่ตรงนี้ได้หมาไม่อยู่ตรงไหนตรงนั้น
ระหว่างนั้นคุณสำเริงขับรถจะกลับเข้าบ้าน คาดว่าสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ล่ามโซ่ได้ยินเสียงรถอาจจะวิ่งมารับหน้า แล้วบังเอิญคุณพ่อปลั่งเนี่ยอยู่บริเวณนั้น
เอาไปเลี้ยงไงก็
สุนัขตัวนี้มีนิสัยดุร้ายอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปเลี้ยงนะฮะ
อาจจะเห็นพ่ออยู่บริเวณนั้นหันหลังให้ หลุดออกมาก็เลยกัดขย้ำคุณพ่อ
ไม่ต้องไปเลี้ยงนะฮะ
อย่างรุนแรงเกิดแผลฉกรรจ์ขึ้นที่แขนทั้งสองข้าง คุณพ่อก็อายุเจ็ดสิบแล้วนะครับ ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยดีนัก เพราะว่าคนเป็นคนร่างใหญ่ เดินกระโผลกกระเผลกมีโรคประจำตัวอายุเยอะ คุณสำเริงบอกพอขับรถมาถึงบ้านพ่อนอนหงายหายใจรวยรินจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน ก็รีบนำพ่อส่งโรงพยาบาลทับทัน ไม่รู้ว่าโซ่หลุดได้ยังไง สุนัขที่เลี้ยงไว้เนี่ยเอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กตอนห้าขวบนิสัยดุร้ายคุ้นเคยกับเฉพาะเจ้าของคือคุณสำเริง
ก่อนหน้านี้ก็เคยกัดคุณลุงปลั่งมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วแยกเขี้ยว
ตอนแรกเนี่ยตัวคุณสำเริงลูกชายบอกเคยจะไปปล่อยแล้ว แต่ก็สงสารเพราะว่าเลี้ยงมาแต่เล็กก็เลยเลี้ยงต่อไป
รู้ไหมนะว่ากัดเจ้าของน่ะ
ตัวคุณพ่อคือคุณลุงปลั่งเนี่ยเคยพูดทีเล่นทีจริงกับลูกชายด้วยซ้ำบอกนี่ถ้ามันเกิดหลุดออกมาจากโซ่ได้มันคงกัดพ่อตายแน่ แล้วตัวคุณสำเริงเองก็พยายามบอกคุณพ่อว่าให้อยู่ห่างๆมันไว้นะคะ ก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุสลดแบบนี้ขึ้นกับคุณพ่อจริงๆ
อืม เอาแล้วทำไมไม่อยู่ตรงนี้ได้หมาไม่อยู่ตรงไหนตรงนั้น
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ความจริงเนี่ยถ้าจะบอกกล่าวกันเนี่ยเลี้ยงสุนัขเนี่ย จะต้องเลี้ยงให้มัน อยู่ภายใต้ทุกคนในครอบครัว
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเป็นสุนัขใหญ่เนี่ยนะฮะ คือถ้าเกิดอยู่ภายใต้ใคร
ไปเลี้ยงไงก็ปล่อย
หมา
แต่ไม่ขึ้นอยู่กับใครเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเนี่ยน้องไบรท์
ไหว
อืม
โดยเฉพาะสุนัขใหญ่นะฮะ
ยังไม่ได้เลยไม่ต้องไปเลี้ยงนะฮะ
อืม
แปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อนะครับเมื่อ